ลำดับต่อไป เราทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติจิตภาวนา
เราตรวจดูกายของเราอุชุงกายังคือตั้งกายของเราให้ตรง คือนั่งให้ตรงเอาขาขวาวางบนขาซ้ายมือขวาวางบนมือซ้าย แล้วก็ตรวจดูกายของเรา ดูที่นั่งของเราปรับปรุงให้เรียบร้อย พอเหมาะพอดี ในการนั่ง ท่านว่าต่อไปอีกว่าปริมุขขังสติให้มีสติ เฉพาะหน้า คำว่าสติ เฉพาะหน้าจะต้องทำความเข้าใจเฉพาะหน้าคือให้ปรากฏอยู่เสมอ เหมือนกับสิ่งของที่อยู่ต่อหน้าเรา เราเห็นอยู่ ชัดอยู่แจ้งอยู่สติเฉพาะหน้าก็คือสติปัจจุบันไม่เผลอนั่นเอง อยู่ต่อหน้าเหมือนกับระลึกพุทเอาสติระลึก ทำคำบริกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้ทำส่วนนั้นปรากฏอยู่เสมอเหมือนกับสิ่งของอยู่ต่อหน้าต่อตาเรา สิ่งเหล่านั้น มันจะกระเพื่อมหรือมันจะพลิกแปลงหรือมันตั้งอยู่หรือจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราก็เห็นเพราะอยู่ต่อหน้าฉันใด สติที่เราระลึกเฉพาะหน้าจะระลึกทำบริกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งพุทโธพุทโธไประลึกรู้อยู่อย่างนั้น เรียกว่าปริมุขขังสติ ปริก็แปลว่ารอบ หมายความว่าไม่เผลอนั่นเองเห็นรอบอยู่ ไม่ลิดลอดหนีไปทางใดทางหนึ่ง อยู่ปรากฏชัดอยู่อย่างนี้ นี่เบื้องต้นของการทำสมาธิ
การปฏิบัติจิตภาวนา เหมือนกับเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เพราะเมื่อทำไปแล้ว ยากที่บุคคลที่จะรู้ที่จะเข้าใจอันลึกซึ้ง เหมือนกับทำไปแล้วไม่มีอะไรปรากฏ นั่งเหนื่อยเปล่าๆไม่เห็นได้อะไรเลย อันนี้เองจึงเป็นเหตุให้คน ได้ตั้งใจการอบรมจิตภาวนามีน้อย เพราะไม่มองเห็นประโยชน์ไม่เห็นความสำคัญ ของการภาวนา ภาวนาการอบรมจิตนี้เป็นธรรมะที่ละเอียดมาก ความปรากฏก็ละเอียดความรู้ก็ละเอียดความสุขก็ละเอียด ถ้าหากเราทั้งหลายพยายามฝึกฝนให้เข้าใจถูกต้องแล้ว การภาวนาทุกคนก็ต้องทำได้ ปฏิบัติได้ ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก เพียงแต่เรามีทุนอยู่แล้ว เอากายกับใจของเราเท่านี้แหละ เป็นทุนคุณสมบัติที่เรามีอยู่แล้ว เรามาปรับปรุงให้มันดี สะสางให้มันดีให้มีคุณค่าเหมือนกับแม่ครัวปรุงอาหาร แต่วัตถุได้มาอย่างไรแล้วก็ใช้อย่างนั้น ไม่ปรุงขึ้นมา มนุษย์ของเราก็ไม่เป็นที่เรียกว่ามนุษย์แต่เรียกแต่เพียงคน คำว่ามนุษย์เนี่ยมันต้องมีจิตใจสูง ต้องรู้จักปรับปรุงให้มีประโยชน์ให้ละเอียดให้ประณีต เหมือนกับปรุงอาหาร มารวมกัน พร้อมด้วย รูปพร้อมด้วยสีพร้อมด้วยกลิ่นพร้อมด้วยรส คนทั้งหลายก็นิยมชมชอบจึงติดอยู่ในรสอาหาร เพราะรสอาหารครอบงำจิตใจของบุคคลเหล่านี้เอง จึงเป็นเหตุให้หวงแหนเป็นเหตุ ให้ทะเลาะวิวาทกันเกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมา สร้างอกุศล ขึ้นมาในจิตใจทำให้จิตใจเศร้าหมองอันนี้ในด้านวัตถุแต่สำหรับผู้มีปัญญาได้อบรมจิตใจก็รู้ความจริงแล้ว ท่านจะไม่ยอมให้ กิเลสเหล่านั้นครอบงำจิตใจได้ ถึงแม้ว่ารูปจะได้การตกแต่งจากสังขารคือความปรุงแต่งให้เป็นสีสันต่างๆโดยเขานิยมว่าน่ารักน่าชอบใจก็ตามผู้มีปัญญานั่นท่านไม่หลงเพราะท่านพิจารณาว่านี่เป็นสังขาร ถึงแม้ว่าจะน่ารักน่าชมเท่าไร มันก็ชั่วครู่ชั่วคราว ตั้งอยู่ได้ระยะหนึ่งเท่านั้น เมื่อมันย่อยเปื่อยลงไปแล้วมันก็เป็นสภาพอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะหลง เราไม่ควรจะหลงตามสังขารที่ปรุงแต่ง เมื่อชักตัวอย่าง รูปที่เขาปรุงแต่งขึ้นมา เสียงที่ปรุงแต่งขึ้นมาบัณฑิตทั้งหลายก็ไม่หลงแม้แต่ เขาจะแต่งได้รับความนิยมชมชอบทางโลกทั่วไปก็ตามแต่เสียงเหล่านั้น เมื่อเราพิจารณาเป็นธรรมแล้วก็สักแต่ว่าเสียง มันก็หายไปตามอากาศไม่มีตัวไม่มีตัวตนไม่มาทำบุคคลให้ได้ความสุขอย่างแท้จริง ไม่ได้ทำให้บุคคลมีสติมีปัญญาดีตรงกันข้ามทำให้บุคคลมัวเมาทำให้บุคคลหลง แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์จากความมัวเมาจากความหลงอันนั้น ทั้งความสุขที่ได้จากความชอบใจพอใจครู่ครู่เดียวก็หมดไปจางไปหายไปไม่มีอะไรปรากฏขึ้นแต่ถึงอย่างนั้น สัตว์ทั้งหลายก็นิยมชมชอบ มนุษย์ทั้งหลายก็มีความนิยมชมชอบ แต่ส่วนธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านั้น ท่านสอนว่าเสียงเหล่านั้นก็เป็นสังขารประเภทหนึ่ง มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นปัจจัยแล้วปรุงแต่งเกิดขึ้น อะไรแล้วเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะความอยาก นั่นเองโดยอำนาจแห่งความไม่รู้ โดยอำนาจแห่งความหลงนั่นเอง โดยความไม่รู้ความเป็นจริงนึกจะได้มาซึ่งความสุข นี่เป็นเหตุเป็นปัจจัยอาศัยเกิดขึ้น เมื่อเราพิจารณารูปเสียงกลิ่นก็เหมือนกัน ก็จะแต่งมากลิ่นสังขารที่แต่งขึ้นยกขึ้นถึงแม้ว่าจะกลิ่นดีนิยมชมชอบเมื่อได้สัมผัสแล้ว ถ้าเราฝึกฝนอบรมจิตใจดีเลยเราไม่มัวเมาเราไม่หลง ไม่ยอมให้กลิ่นเหล่านั้นครอบงำจิตใจของเราได้เพราะพิจารณาดูให้ละเอียดแล้วมันไม่ได้ทำให้บุคคลมีสติดีมีปัญญาดีให้ละความชั่วประพฤติความดีมีความฉลาดอะไรเลย ทำให้มนุษย์มัวเมาทำให้มนุษย์หลง ทำให้เกิดความประมาทเข้าใจผิดส่วนความสุขและความทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่กลิ่นมันอยู่ที่จิตใจที่มีปัญญารู้จักรักษารู้จักเลือกนี่ต่างหาก เพราะฉะนั้นเราไม่ควรติ เราทั้งหลายควรเชื่อธรรมควรเชื่อบัณฑิตควรอบรมจิตใจตามบัณฑิต รสก็เช่นเดียวกัน เหมือนกับอธิบายมาแล้ว ถึงแม้ว่าจะเขาจะปรุงแต่งดีสักเท่าไหร่ก็ตาม มันก็ดีแต่เพียงไปเล็กครู่ๆเท่านั้นเอง ผลที่สุด มันก็เปลี่ยนแปลงไป ครู่เดียวเท่านั้นสัมผัสก็ดีโผฏฐัพพะก็ดีที่ถูกต้องกายความสุข มีอยู่ครู่เดียวแล้วก็หมดไปเป็นของไม่ถาวรไม่มั่นคงความสุขเมื่อมีจิตใจของเรา มีสิ่งที่ดีถ้าใจของเราไม่ดีแล้ว สิ่งที่มาสัมผัสจะนิ่มนวลสักเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าจิตใจร้อนแล้ว มันอยู่ไม่ได้ไม่มีความสงบไม่มีความสุขรบกวนไม่มีความเย็นในจิตใจเลย บัณฑิตทั้งหลาย ท่านพิจารณาเห็นรูปที่ปัจจัยแต่งขึ้นเสียงที่ปัจจัยแต่งขึ้นกลิ่นที่เหตุปัจจัยแต่งขึ้นรสที่เหตุปัจจัยแต่งขึ้นโผฏฐัพพะที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อารมณ์ที่เหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดนี้ เราทั้งหลายไม่ควรหลง เราควรพิจารณาตามธรรมรู้ความจริง ถึงแม้ว่าเราจำเป็นจะต้องอาศัยรูปแต่เราก็ไม่หลงรูป เราจำเป็นจะต้องอาศัยเสียงแต่ก็อย่าหลงเสียง เราจำเป็นจะต้องอาศัยกลิ่น อาศัยรสอาศัย โผฏฐัพพะก็ตาม หรืออาศัยธรรมารมณ์เหล่านั้นก็ตาม ถ้าเราไม่หลงเราฉลาดแล้วสิ่งเหล่านั้น กลับเป็นธรรมมีอุปการะ เหมือนกับเราเอาสังขารเหล่านั้น เป็นเขต หรือเป็นแดนในการกำหนดรูปด้วยอาการสำรวม ให้เกิดความสำรวมตาขึ้นมา เลยได้กุศลจากความสำรวม เรียกว่า อินทรีย์สังวรศีล สติสังวรศีลสติชื่อว่าศีลการสำรวมอินทรีย์ชื่อเป็นผู้มีศีลคือความสังวรคือความสำรวมเรียกว่าศีลสังวร การรักษาศีลด้วยสังวรวิธีนี้ย่อมเป็นบุญเป็นกุศล เพราะฉะนั้นการแสวงหาบุญการอบรมสั่งสมบุญนั้น มันก็ไม่ได้อยู่ที่อื่นที่ไกลถ้าเราเข้าใจ เรานั่งอยู่ก็ตามเดินอยู่ก็ตามอยู่ในบ้านก็ตามอยู่ในป่าก็ตามอยู่ที่ไหนก็ตาม เมื่อเรามีอินทรีย์สังวรแล้ว สำรวมตาแล้วนั่นเราเป็นผู้มีศีล เป็นเปิดประตูบุญกุศลให้เข้ามาทาง ทางตาคือสำรวมตา ถ้าเราสำรวมหูก็เปิดประตูบุญกุศลเข้ามาทางหูสำรวมจมูกสำรวมลิ้นสำรวมกายสำรวมใจเวลาสิ่งเหล่านั้นมากระทบถูกต้องแล้วมีสติพิจารณา ให้รู้ความจริงรูปนี้สักแต่ว่ารูปเสียงก็สักแต่ว่าเสียงกลิ่นก็สักแต่ว่ากลิ่นรสก็สักแต่ว่ารส โผฏฐัพพะก็ที่มาถูกต้องกายก็สักว่าโผฏฐัพพะ ส่วนอารมณ์ใดๆที่เกิดขึ้นในจิตใจเราก็มี สติรู้ก็สักแต่ว่าอารมณ์ เมื่อเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรเป็นสาระแก่นสารสักอย่าง เมื่อเรารู้สิ่งเหล่านั้นเกิดดับเกิดดับแต่ความรู้ที่สงบอยู่ภายในนั่นมันสบาย ความรู้นั้นยิ่งมั่นคงไม่ได้เกิดดับไปตามอารมณ์เหล่านั้น สิ่งที่ถูกเรารู้ นั่นเกิดดับเกิดดับแต่มนุษย์ทั้งหลายผู้ไม่ได้ฟัง ทำคำสอนพระพุทธเจ้าจึงไม่รู้ในเรื่องนี้จึงไม่ได้สำรวมใจ ในการที่ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส จึงเป็นเหตุให้เกิดเกิดความหลงความมัวเมาเวลารูปเหล่านั้น จากไปเวลาเสียงเหล่านั้นจากไปก็มีความทุกข์ใจมีความเดือดร้อนใจมีความเศร้าใจเมื่อสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงไป นี่ส่วนบัณฑิตทั้งหลายถึงแม้ว่ารูปเหล่านั้นจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามท่านไม่มีความทุกข์ใจไม่มีความเศร้าใจไม่มีความเสียใจนี่บัณฑิตกับคนไม่ใช่บัณฑิตมันต่างกันตรงนี้ถึงแม้ว่าตาเหมือนกันก็ตามจมูกเหมือนกันหรือลิ้นอวัยวะขันธ์ห้าเหมือนกันก็ตามบัณฑิตกับไม่ใช่บัณฑิตผู้ประพฤติธรรมกับผู้ไม่ประพฤติธรรมผู้รู้ธรรมกับผู้เห็นธรรมนั่นย่อมต่างกันตรงนี้เวลาสิ่งเหล่านั้นพลัดพรากจากไปเวลาทุกข์เกิดขึ้นท่านก็ยังมีความสุขเวลาสุขเกิดขึ้นท่านก็ไม่มีความมัวเมาและความหลง ส่วนคนไม่ใช่ไม่ได้สดับธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมที่ตนได้ยินได้ฟังแล้วไม่ได้เข้าไปรู้ธรรมตามความเป็นจริง ย่อมเป็นผู้ที่หวั่นไหวเมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น เวลาสิ่งที่ชอบเกิดขึ้นก็มีความมัวเมาหลงดีอกดีใจจนลืมว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นอนิจจังอนัตตาตั้งอยู่ชั่วคราวถ้าเราหลงอย่างนั้นมันก็ทุกข์เรียกว่าเราหลงสังขารที่มันปรุงแต่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายมาอบรมภาวนาไม่ให้หลงสังขารเหล่านั้นให้รู้เท่าสังขารเรียกว่าสมาธิอบรมปัญญา